สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะในช่องนุชรถมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตรถเก๋งซีดานสุดหรูทั้ง Toyota และ Honda นะคะว่ามีคันไหนน่าใช้งานบ้างสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะไม่รู้จะซื้อรถมือสองเป็นรุ่นอะไรไว้ใช้งานอยู่นะคะระหว่าง Honda กับ Toyota ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวจะพาอัปเดตนะคะเป็น Honda Accord นะคะแล้วก็ Toyota Camry นะคะบอกได้เลยว่าทั้งที่นุชจัดมาให้เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะและเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะฝากดูคลิปนี้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆขาสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะรถมือสองไว้ใช้งานเดี๋ยววันนี้จะพาอัปเดตนะคะสวยๆกันมาดูคันแรกกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้เป็น Toyota นิดนึงคุณพี่ค่ะคันนี้ตัวปีใหม่โฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะกับ Toyota นะคะ Camry 2.5 Sport มากับบอดี้สีขาวมุกหล่อๆเลยคุณพี่ขาคันนี้นะคะได้ตัว 2.5 Sport Minor Change ปี 21 มาแล้วเรียบร้อย 899,000 บาทนะคะไมล์ 130,000เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะคันนี้จะได้ในส่วนของความสปอร์ตหรูหรามีในตัวขับขี่สบายนะคะเป็นตัวโฉมใหม่แล้วด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 15,000 ไม่เกินนี้เลยพร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ได้เป็นตัวใหม่เลย 2.5 Sport นะคะตัว Minor Change คันนี้รถปี 21 สวยหรูพร้อมความสปอร์ตนะคะแล้วก็ ความหรูหรามีมาในตัวอยู่แล้วและที่สำคัญได้สีสวยด้วยนะคะสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะคะและคันถัดมานิดนึงนะคะสำหรับสาย Honda อ่ะจัดได้เลยคันนี้รถเก๋งซีดานสุดหรูนะคะคันนี้เป็นตัวไฮบริดแล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่กับ Honda Accord นะคะ 2.0 Hybrid Gen 10 ค่ะรุ่นนี้นะคะได้เป็นตัวรองท็อปแต่บอกเลยว่าที่เขาให้มาฟังก์ชันจัดเต็มมาแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ารถมาในปี 2019 และบอดี้โครงสร้างสวยเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนการันตีให้เลยเหลี่ยมสันตัวรถลายฝากระโปรงไม่มีบุบกระจกรอบคัน part เดิมจาก Honda มาในปี 19 ไมล์ 95,000 เท่านั้น 869,000 บาท รุ่นนี้เป็นตัวไฮบริดด้วย 2.0 ไฮบริดคันนี้เป็นตัว Gen 10 นะคะพี่ๆค่ะถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย คันนี้เรทฟรีดาวน์นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 สำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% เท่านั้นเนี่ยท่านไหนสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย และสาย Honda หนึ่งคันเลยนะคะอยากแนะนำค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เข้ามาไม่บ่อยมากนะคะกับ Honda Accord 1.5 EL Turbo มาในปี 2019 เนี่ยค่ะไมล์ 90,000 โลเท่านั้นคุณพี่คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมา สวยคุ้มไมล์หลักหมื่นนะคะกับราคาขายอยู่ที่ 779,000 บาท คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย ไฟหน้า Full LED เดิมโรงงานกระจังหน้าโครเมียมหล่อๆแบบนี้ และที่สำคัญได้สีพิเศษสีสวยมากๆคันนี้สีเทาดำคุณพี่คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากสำหรับสาวออฟฟิศนะคะหรือว่าลูกค้าที่ชอบออกเดินทางคันนี้เป็นตัว 1.5 EL Turbo ประหยัดแน่นอน มาในปี 19 รถหน่วยงานด้วยสวยกริบเดิมแบบนี้เลยการันตีให้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนค่ะคุณพี่ขาคันนี้อยากแนะนำนะคะสำหรับพี่ๆที่มองหารถเก๋งซีดานสุดหรูทั้ง Toyota และ Honda เดี๋ยววันนี้จะพาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนิดหนึ่งนะคะหรือลูกค้าอยากได้เป็น Toyota เป็นตัวไฮบริดเราก็มีให้นี่เลย 2.5 ไฮบริดนะคะคันนี้ได้รถปี 2020 ด้วยนะคะราคา 859,000 บาทเท่านั้นเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น 2.5 ไฮบริดอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมากๆ อยู่ที่ประมาณ 23-24 โลลิตรกันเลยนะคะคันนี้ได้รถปี 2024 นะคะไม่หลักแสนต้นๆนะคะเป็นรถหน่วยงานเช่นเดียวกันนะรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่คันนี้สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะหรืออยากได้เป็น Honda นะคะมีอยู่ด้านนี้ 2 คันเป็นรุ่น Gen 10 นะคะทั้ง 2 คันเลย ตัวไฮบริด 2 คัน มีอยู่ 3 คัน 1 2 แล้วก็ 3 คันเมื่อกี้นุชพาชม สนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดหลังบ้านได้เลยนะคะและตรงนี้ก็จะได้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะมาในปี 20 ด้วยคันนี้ ประหยัดน้ำมันสุดประหยัดเลยนะคะหรือจะเป็นตัว 2.5 Sport อีก 1 คันนี่นะคะรุ่นนี้เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยเนาะอย่างที่รู้ๆกันนะคะนี่ตัวนี้ก็จะแนะนำสีขาวอีก 1 คันนะคะคันนี้ราคา 939,000 บาทได้รถปี 22 ค่ะ อยากได้ปีใหม่ๆเลยนะคันนี้ปี 2022 นะคะตัว Camry 2.5 Sport นะคะรุ่นนี้เป็นตัวรุ่นใหม่และปี 22 ไมล์ 110,000 กิโลราคา 939,000 บาทนะคะรถของเรามีการการันตีโครงสร้างมาให้แล้วทุกคันค่ะ มีการตรวจสภาพรถให้ 274 รายการด้วยนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหามือ 2 ไว้ใช้งานอยู่อยากได้ความสบายใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งคันนะคะกับ Toyota คันนี้ Camry 2.5 Hybrid นะคะเป็นรุ่น 2.5 Hybrid รองท็อปนั่นเองนะคะคุณพี่ขาเป็นตัวรองท็อปคันนี้ราคาเสนอขายที่เพชรยนต์ค่ะอยู่ที่ 859,000 รถปี 20 เหมือนกันไมล์หลักไมล์140,000คันนี้ไมล์140,000ปี 20 นะคะราคา 859,000 บาทนะคะกับรถหรู รถเก๋งซีดานสุดหรูไฮบริดน้ำมันมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสนใจแบบไหนก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะและคันนี้อยากแนะนำอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าอยากชอบความประหยัดนะคะขับขี่สบาย นุ่มช่วงล่างแน่นนะคะก็ตัวไฮบริดได้เลยนะคะ 2.5 ไฮบริดคันนี้นะและถัดมาเลยคุณลูกค้าจ๋ากับ Honda Accord G9 นะคะรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่า วัยรุ่นนะคะกำลังฮอตฮิตมากๆสำหรับตอนนี้ และที่เพชรยนต์ก็กว่าจะหามาได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น คันนี้เป็นรถบ้านนะคะใช้งานมาแค่มือเดียวเลยพี่ๆค่ะ เป็นรถบ้านใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่น G9 หรือว่า G9 นั่นเอง มาในปี 2018 นะคะ กับรถบ้านราคา 589,000 บาท คุณพี่คันนี้ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน เรามีการตรวจสภาพรถมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ การันตีมาให้เลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะ คัดมาให้แล้ว คันนี้ราคา 589,000 เป็นรุ่น 2.0 EL ด้วยปี 18 นะคะสวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะ และคันถัดมาเลยคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยกับตัวไฮบริดคุณพี่ มาในสีพิเศษด้วยนะคะคันนี้ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2021 กับราคา 919,000 บาท กับบอดี้สีน้ำตาลเป็นสีที่หายากและไม่ค่อยเห็นมีใครขับนะ สีนี้ต้องบอกเลย สีจริงน้องสวยมากนะคะเป็นอีกสีหนึ่งเลยที่เหมาะสำหรับพี่ๆที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษารถด้วยนะคะ มันทำให้รถไม่เก่าเร็วนะคะ อย่างสีขาวเนี่ยนะคะ เราก็จะล้างรถบ่อยนิดนึงเนาะแต่อย่างสีดำมันก็จะเห็นริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้สีน้ำตาลด้วยสีพิเศษเลย ได้ปีใหม่ด้วยตัวท็อปเลย ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 17,000นะคะ ประมาณนี้ สนใจแบบไหนนะคะสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะเป็นคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่รอการตัดสินใจอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัว Camry หรือว่า Accord ที่ให้ดูวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าอยากได้รุ่นไหนดีระหว่าง Toyota และ Accord Toyota และ Honda ชอบแบบไหนวันนี้ที่เพชรยนต์นะคะมีให้ดูนะ อย่างละประมาณ 10 กว่าคันได้นะตอนนี้นะคะ Camry ตอนนี้น่าจะอยู่ในสต็อกประมาณ 20-30 คันได้แต่ว่า Accord ประมาณ 10 กว่าคัน ถ้าสนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้เลยนะคะคุณพี่ขาวันนี้ให้ดูคร่าวๆอาจจะดูไม่หมด แต่อยากมาแบบให้ดูนิดนึงนะคะว่าพี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากใช้แบบไหนจะให้ดูทรงดูบอดี้ต่างๆนะคะ ทรงแต่ละทรงมันทำมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะพวก Honda หรือว่า Toyota อย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน ก็อยากให้เห็นภาพนะคะว่าใครอยากดูประมาณไหนนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดหลังบ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวนุชส่งรายละเอียดหลังบ้านให้ดูเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะรถของเราที่เข้ามาบ่อยๆเลยพี่ๆขารับรองว่าในเดือนหน้านะคะเราจะเติมรถให้เต็มสต็อกแน่นอน ใครสนใจรถมือสองมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะฝากกดติดตามนะไว้ด้วยนะคะรุ่นนี้หรืออยากได้รุ่นอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถจัดได้ สามารถออกได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีส่งรถสไลด์ถึงที่อีกด้วยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดแรงสุดเด็ดที่ทางเพชรยนต์เรามอบให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือว่าประกันเครื่องเกียร์ต่างๆ เรามีให้อีกมากมายสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถมือสองนะคะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ